สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโอโน่เกรียงไกรครับมันครับรายการแมวดำนำทางกับปุ๋ยแบล็คแคทครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านปะอาวครับพี่น้องครับมา เบิงสวนนะครับที่เพิ่นปลูกหญ้า ไปเลี้ยงสัตว์ครับเดี๋ยวเป็นหญ้าชนิดใดเดี๋ยวไปทำความรู้จักเพิ่นเลยนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ผมอาจารย์สัญญาไกยวงศ์นะครับ
ครับผมคุณแม่ครับ
ค่ะคุณครูไพมณีไกยวงศ์ค่ะ
ครับอยู่บ้านปะอาวเนาะ
อยู่บ้านปะอาวค่ะ
ตำบลยังตำบลกับ
ตำบลปะอาวค่ะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ คุณพ่อกับคุณแม่นี่ปลูกหยังก็ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าหญ้ากินนี่สีม่วง
ปลูกหญ้า
เอาไว้เฮ็ดหยังพ่อ
เอาไว้เลี้ยงสัตว์ครับ
เอาไว้เลี้ยงสัตว์
ครับ
ปลูกหลายบ่ครับ
ปลูกกับตั้งใจว่าจะปลูกมัน4 ไร่
ครับ
ตอนนี้จุดเริ่มต้น
ตอนนี้จุดเริ่มต้น
ปลูกมาแล้วจักเดือนจักปีจักใดนี่
ปลูกลงปลูกอีหลีคือวันที่15 กันยา66ครับ
ครับคิดจั่งใดจั่งปลูกหญ้า
กะ มันก็บำรุงรักษา บ่ยากนะ
ครับ
ว่าตะกี้ปลูกผักมันใส่สิมีแมลง
ครับ
หลายอย่างเชื้อโรคหลายอย่างก็เลยมาปลูกหญ้าหญ้ามันปลูกง่าย
หญ้าปลูกง่าย
ครับ
บัดนี้ระยะเวลาจักเดือนที่เราปลูกมานี่ เดือน
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
กันยาตุลา ครับ
4 เดือน
4 เดือนผลตอบรับเป็นจั่งใดพ่อ
ครับ ก็ดีครับ
ก็ดี
เพราะ
เนื้อที่ที่พ่อปลูกนี่ประมาณจักไร่
ประมาณไร่หนึ่งครับ
ไร่หนึ่งที่ปลูกหญ้า
ครับตอนนี้ที่ปลูกแล้วปลูกได้แล้วไร่หนึ่ง
ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะนี่บริเวณปลูกหญ้าครับข้างบ้านครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งหญ้ากินนี่สีม่วง
ครับกินนี่สีม่วง
เอาไปขายไสถามเอาไปขาย
ตอนนี้ก็ได้ขายเฉพาะแถวบ้านปาวนี่แหละครับเพราะว่ามันบ่มีมันบ่พอสิส่งเขา
ครับ
มันใหญ่บ่ทัน
ไงบ่ทันเขาเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ครับ เอาไปให้งัวนะครับไปครับให้งัว
ให้งัว ระยะการ
อันนี้ก็
ปลูกนี่มันใช้ระยะห่างประมาณเท่าใด
ตั้งแต่เฮาหว่านเม็ด จนถึงเกี่ยวได้รอบแรกนี่คือ 60 มื้อ
ครับ ไปเอาพันธุ์มาให้ไสบัด
สั่งเอาครับสั่งครับ
สั่งเอา แถวบ้านเรานี่บ่หรือสั่งมาจากทางอื่น
สั่งมาจากทางอื่นครับ
ของไร่วิทยา
ครับ
ไร่วิทยาฟาร์มขอนแก่น
แต่ก่อนนี่ปลูกผัก
ครับ
ปลูกผักหยังผัก
ผักบุ้งผักสลัดผักชีหมู่นี่แหละ
ส่งขายไสครับบัด
ส่งตลาดครับส่งตลาด
ตลาดวารินค่ะ
เกษียณอายุแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เลยหาหยังเฮ็ดเพิ่มเติม
ครับหาเวียกเฮ็ดหาเวียกเฮ็ด
ใครก็นอนเว้นบ่
ใครก็นอนเว้น
นี่ครับถือว่าเป็นอาชีพครับพี่น้องท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนาะนะครับถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งผู้ที่กำลังแนมหาว่าสิปลูกหยังแหน่จักสิปลูกหยังว่าซั่นนะครับมีพื้นที่นะครับลองเป็น หญ้ากินนี่สีม่วงเป็นตัวเลือกเบิ่งนะครับ ตอนนี้ขยายเพิ่มบ่พอเนี่ย
ขยายครับกำลังไถอยู่3 ไร่กว่าครับ
เดี๋ยวพาชมแปลงไปย่างเบิ่งแปลงมันนั่น
ย่างที่ทั้งคนที่สิเห็นหญ้า
ไปทั้งคน
ไปเฮา นี่ เอามักอีหยังบักส้มโอ
ครับส้มโอครับ
ส้มโอ
พันธุ์หยังครับนี่
ท่านไหนต้องดีอยู่
สีแดงพันหยัง
บ่
ครับ
ฉีดได้คือกันเอาแบล็คแคทฉีดเลยครับ ฉีดใส่เลยเดี๋ยวเห็นความแตกต่างมื้อนี้ผมมาถ่ายคลิปวันที่
วันนี้วันที่ 13วันเด็ก
วันเด็กเนาะ วันที่13มกราคม2567
7ค่ะ
บัดนี้วัชพืช ศัตรูมันมีหยังแหน่พ่อ
ก็มีแต่หญ้าล่ะครับ
อืม
หญ้าตั๊กแตนไปจั่งซั้นแหละแต่มันก็บ่ทันดอกตั๊กแตนเราเกี่ยวเดี๋ยวก็จักหน่อยเราก็เกี่ยว
อืม อืม มันยาวปานใดเราจึงเกี่ยว
ถ้าโดยหลักก็คือประมาณ70เซนครับ
ประมาณ70เซน
ครับประมาณ70เซน
อืม
แต่ตอนนี้มันบ่ถึง70ก็ต้องเกี่ยวให้เขา
เพราะว่าเขาต้องการ
ครับเขาต้องการ
อืม
นี่คือจั่งซี้เราเกี่ยวแล้วมันก็งอกขึ้นมาครับนี่
อืมอืมอืม
เราเกี่ยวส่งเขาแล้ว
ครับ
นี่ขึ้นขนาดนี้คือสีแบล็คแคทคือสีโอเคเนาะ
อืมได้ครับ ฉีดได้ตั้งแต่นั้นเลยครับคุ้ม ฉีดได้เลยครับ
นี่ลักษณะนี้มันก็ใหญ่บ่มันใหญ่บ่ทันนะ
อันนี้คือบ่ทันใหญ่แม่นบ่
ครับยังอยู่
แต่ว่าจริงๆก็เกี่ยวได้แล้ว
เกี่ยวได้
เกี่ยว ได้ก็ต้อง
อืม
60
เกี่ยวให้ล่ะครับถึงบ่ใหญ่ก็ต้องเกี่ยวให้เขานะ
จาก ปลูกตอนแรก
ครับ
ถึงเกี่ยวนี่60มื้อหลังจากนั้นก็30มื้อก็เกี่ยวได้
อืมหมายถึงว่าใช้ระยะเวลาในการเกี่ยว
ปลูกครั้งแรก
ครั้งแรกคือ60วัน
ครับ
60วัน
หลังจากนั้นมันงอกขึ้นมาใหม่
เราเกี่ยวเสร็จ
ประมาณ 30
พอเกี่ยวเสร็จ 30
ใส่ 30มื้อเท่านั้น
ค่ะ
ครับ30 ถึง 45มื้อครับ
เดือนหนึ่ง รายได้ต่อเดือนนี่ไอ้รายได้ต่อมื้อนี่ประมาณเท่าใดคุณพ่อ
อ๋อตอนนี้มันบ่มีมันก็ได้200-300บ่เกิน500 นะเพืราะว่าของเรามันบ่มีส่งเขา
อ ม บัดนี้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานเบิดมื้อแม่นบ่
ครับเกี่ยวเราก็เกี่ยวแต่เช้าส่งเขาก็แล้วเราก็รดน้ำเพราะเราตั้งสปริงเกอร์อยู่แล้ว
อืม ครับเป็นมัด
ครับเป็นมัด
มัดละ 10 บาท
อืม มัดละ10บาท
มันจึงมัดง่ายถ้ามัด 20มัน
อืม กำหนึ่งบ่ครับแม่หรือจั่งใด
บ่แล้วก็
4กำใหญ่เฮา
คือกำใหญ่เรากะเอา
4กำมือเฮาต่อ1มัด
ต่อหนึ่งมัด
ค่ะ
ครับ
อ๋อ4กำมือต่อหนึ่งมัด
ครับ
ค่ะ
อืมราคา10บาท
ครับ
จ้ะ
ที่สำคัญคืองัวก็ได้กินหญ้าสด
ครับ
บ่ได้กินมาม่าเนาะ <laughs> เออนี่ครับบ่ได้ว่าแต่เกษตรกรผู้ที่กำลังหาอันพืชปลูกเนาะนะครับอยากได้หญ้าเด้แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าบ่พอขาย
<laughs> อยู่นี่ก็บ่มีแต่สิเกี่ยวให้เขา
<laughs> บาดมาเอา อืมปลูกง่ายแม่นบ่ครับ
ครับปลูกง่ายครับ
โอ้60มื้อสามารถเก็บเกี่ยวได้
ครับ
หลังจากนั้น บัดนี้การให้น้ำเด้ครับพ่อ
ก็คือโดยหลักนี่ครับน้ำมันก็ต้องชุ่มเนาะ
ครับ
ผมก็ให้วิธีให้ผมก็ให้ตอนแลงเอา
อืม
ให้มื้อละเทื่อ
ให้มื้อละเทื่อตอนแลง
ครับ
อืม
คือโดยหลักถ้าดินมันสมบูรณ์นะดินมันดีนี่เขา
ครับ
บางทีนี่เขาให้น้ำมื้อเว้นมื้อ
อืม
แต่ตอนนี้มันบ่ได้มันเป็นทราย
ดินทราย
เป็นดินเป็นดินทราย
ครับ ดินทรายเขาก็เลยต้องให้
ก็เราต้อง
อืม
มื้อ
บำรุงดินน่ะนะ
ให้ทุกมื้อมื้อตอนแลงเอาแต่เราบ่ได้ให้เช้าแลง
ครับ อืม
ให้ตอนแลงเอา
อืม ครับ เห็นในแปลงมีบักหุ่งพร้อม
อ๋ออันนี้มันจะมี ก็คือเฮ็ดระยะไว้คือปลูกกล้วย
ครับ
กล้วยระยะห่างกัน4 เมตรระหว่างกล้วยต้นต่อต้นก็เอาบักฮุ่งลงตรงกลาง
อืม ครับ
นะฮะเราเฮ็ดเป็นแถวไปจั่งซี้นะ
อืม
มันกันสิได้บัดนั้นก็สิมีกล้วยมีบักฮุ่ง
อืม
มีหญ้า
ครับ
มันเป็นลัก
ส่งขายจักหน่อย
<laughs>
บักหุ่งก็ส่งขาย
บักฮุ่งก็
อืม
บ่มีแต่บักหุ่งสิส่งเขาเพราะเขามารับเอาเลยบักหุ่งสุกน่ะค่ะของฮอลแลนด์
บ่ บ่พอขาย
ครับบ่พอขาย
ค่ะ
อืม
มัน
บ่มีแต่บักหุ่งสิขายบักหุ่งอันนี้ก็ส่งโรงเรียนบักหุ่งส้มตำอะนะ
นี่
โอ้บักหุ่งส้มตำ
ครับ
ค่ะนี่ต้นนี้
อืม
ส่งโรงเรียน
นี่เนาะผู้ใดกำลังแนมหาแบบว่าอาชีพอยากเฮ็ดนะพื้นที่น้อยๆ
โรงเรียน
เนาะลงทุนก็เจาะน้ำใหม่เนาะ
ครับ
เจาะน้ำแค่นั้นนะครับ
น้ำแล้ว
ปลูกหญ้าขาย
เราก็ตั้งสปริงเกอร์เอาก็จับเวลารดน้ำเราก็ใช้การจับเวลาเราก็เบิ่งว่าประมาณจักนาทีน้ำดินมันชุ่ม
ครับ อืม ครับ
เราบ่ต้องไปเบิ่งผมก็ตั้งเวลาเอา
เราตั้งเวลาเอา
อืม
พอถึงเวลาก็มาปรับ
ครับ มื้อนี้เราถ่ายวันที่วันเด็กแห่งชาติเนาะเห็นว่า มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะครับมื้อนี้พ่อเพิ่นได้ตัดสินใจว่าสิใช้ปุ๋ยแบล็คแคทของบ่าวโอโน่ครับกับหญ้าเพิ่นแล้วก็พืชในสวนเพิ่นนี่นะครับก็จะได้ใส่ปุ๋ยแบล็คแคทไปพร้อมนะครับมีทั้งส่วนขยายออกไปอีกนะครับมื้อนี้บ่าวโอโน่มาถ่ายเพิ่นไว้ อย่างน้อยไว้เป็นหลักฐานว่า มันสิเป็นจริงคือบ่าวโอโน่เว้าบ่แม่นบ่แม่ <laughs> ว่าพืชทุกชนิดสามารถใส่ปุ๋ยแบล็คแคทได้ นะครับเป็นจั่งใดคุณพ่อจั่งตัดสินใจว่าสิใส่ปุ๋ยแบล็คแคท
ก็อยากลองเบิ่งนั่นแหละเพราะว่าสิเอาปุ๋ยขี้ไก่นี่ออกหั้นนะเพราะว่าปัญหาปุ๋ยขี้ไก่คือหนึ่งมันเหม็นสองมัน
อืม ครับ
แมลงวัน
มีแมงวันหลาย
อืม
ถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วใส่แต่แบล็คแคทนี่
ครับ
มันสิเป็นจั่งใด
มันสิเป็นจั่งใดมันจะโอเค
อื
มันสิ
มครับ
บ่
โอเคบ่
มิฉะนั้นเราก็ต้องมีกระบวนการในเรื่องของการปรับปุ๋ยทางดินให้พ่อนำนะครับเราต้องบอกวิธีการการปรับปุ๋ยทางดินให้พ่อนำเพราะว่าพืชนะครับก็ต้องกินทั้งอาหารทางดินแล้วก็ควบคู่ไปกับอาหารทางใบ นะครับมิฉะนั้นเราจะต้องมาปรับการใส่ปุ๋ยแปลงนี้ให้พ่อนะครับถึงแนวทางกระบวนการต่างๆนะครับเดี๋ยวบ่าวโอโน่จะเข้ามาติดตามแล้วก็อัปเดตสวนนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ให้เบิ่งกกกล้วยต้นนี้ไว้นะครับแล้วก็บักฮุ่งต้นหมากต้นนี้นะครับน่าจะมีดอกอย่างเดียวแต่บ่ทันได้เก็บหมาก
แม่น มันบ่เป็นหน่วย
<laughs> น่าจะเป็นโชว์ไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเจอแบล็คแคทเข้าไปเปลี่ยนแปลงแน่นอน
โอ้ ก็ตั้งแต่ต้นมาก็เต็มแล้ว
นะครับฝากติดตามครับพี่น้องครับขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับลาคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ
ค่ะ